นะครับก็สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จะเป็นคลิปวิดีโอในส่วนของ เนื้อหาในเรื่องของแรงและกฎการเคลื่อนที่นะครับในบทที่ 3 ซึ่งเรามาถึงในหัวข้อที่ 3 แล้วนะครับเป็นเรื่องของกฎการเคลื่อนที่ของนิวตันซึ่งก่อนหน้านี้เราก็พูดในเรื่องของแรงไปแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นการหาแรงรับ นะครับหรือการพูดถึง การคำนวณหาค่าแรงต่างๆนะครับในหัวข้อของคลิปวิดีโอนี้จะพูดถึง 2 หัวข้อย่อยนะครับก็คือเป็นเรื่องของกฎการเคลื่อนที่ของนิวตันแล้วก็น้ำหนัก นะครับ มาพูดถึงเนื้อหากันเลยนะครับในเนื้อหา เรื่องกฎของนิวตันนะครับหัวข้อที่ 1 เขาจะพูดถึงกฎการเคลื่อนที่ของนิวตันซึ่ง เอาตรงจริงเนี่ยพวกเราก็เคยเรียนมาแล้วใช่ไหมครับทีนี้เราก็มาลองทบทวนกันดูว่า กฎการเคลื่อนที่ของนิวตันแล้วก็สมการของนิวตันเนี่ยมีอะไรบ้าง นะครับจากนิยามนะครับกฎข้อที่ 1 ของนิวตันเนี่ยนิยามเขาบอกว่าถ้าแรงรับที่มีค่าเท่ากับ0มากระทำกับวัตถุนะครับวัตถุจะหยุดนิ่งหรือเคลื่อนที่ด้วยความเร็ว คงตัวในแนวเส้นตรง นะครับจากนิยามเนี้ยนะครับทำให้เราได้สมการที่ใช้ในการคำนวณค่าปริมาณต่างๆออกมาก็คือสมการซิกมา F เท่ากับ0นะครับก็คือกฎข้อที่ 1 ของนิวตัน ส่วนกฎข้อที่ 2 เขาบอกว่าถ้ามีแรงรับที่ไม่เท่ากับ0มากระทำกับวัตถุนะครับวัตถุจะเคลื่อนที่ด้วยความเร่ง และความเร่งเนี่ยจะแปรผันตรงกับแรงและแปรผกผันกับมวลของวัตถุ นะครับจากนิยามดังกล่าวนะครับจะทำให้เราได้สมการออกมาก็คือ A เท่ากับ F ส่วน M นะครับย้าย M มาหารกับ A เราก็จะได้สมการออกมาใหม่ก็คือซิกมา F เท่ากับ ma นะครับอันนี้คือกฎข้อที่ 2 ของนิวตันส่วนกฎข้อที่ 3 เขาบอกว่าทุกแรงกิริยาย่อมมีแรงปฏิกิริยา นะครับก็คือ F กิริยาเท่ากับลบ F ปฏิกิริยานั่นแหละ นะครับทีนี้ จากนิยามดังกล่าวนะครับเราก็จะได้สมการที่ใช้ในการคำนวณหลักๆอยู่ 2 สมการก็คือซิกมา F เท่ากับ 0 แล้วก็ซิกมา F เท่ากับ ma นะครับโดยที่ F เนี่ยคือแรงที่กระทำต่อวัตถุนะครับมีหน่วยเป็นนิวตัน M คือมวลของวัตถุนะครับมีหน่วยเป็นกิโลกรัมแล้วก็ A คือความเร่งมีหน่วยเป็นเมตรต่อวินาทียกกำลังสอง นะครับเราจะได้ 2 สมการที่ใช้ในการเคลื่อนที่ นะครับก็คือซิกมา F เท่ากับ 0 แล้วก็ซิกมา F เท่ากับ ma นะครับทีนี้ซิกมา F ในที่นี้ก็คือผลรวมของแรงนะครับ F เฉยๆคือแรงแรงเดียวนะครับซิกมา F คือผลรวมของแรงถ้าในกรณีที่เราไปพิจารณาแล้วมันมีแรงหลายแรงนะครับเราก็ต้องพิจารณาทั้งหมดทุกแรงที่เกี่ยวข้อง นะครับอ่ะทีนี้มาลองดูแบบฝึกหัด แบบฝึกหัดข้อที่ 3เขาบอกว่าวัตถุมวล 50 กิโลกรัมต้องการผลักให้เคลื่อนที่ไปบนพื้นลื่นจนมีความเร่ง 3 เมตรต่อวินาทียกกำลัง2จะต้องออกแรงผลักกี่นิวตัน อ่ะนะครับวิธีการก็จะใช้หลักการในการแก้โจทย์ปัญหาเหมือนกับเรื่องของการเคลื่อนที่ก็คือวิเคราะห์โจทย์นะครับดึงสมการแก้สมการแล้วก็จะได้คำตอบออกมานะครับอ่ะจากโจทย์ข้อนี้นะครับ เราลองวิเคราะห์โจทย์ว่าโจทย์เขากำหนดอะไรให้เรามาบ้างนะครับจากโจทย์ นะครับกำหนดอะไรให้เราบ้างเราก็มาดูที่โจทย์เขาให้มาเขาบอกว่ามวล50กิโลกรัมนะครับมวลเราแทนด้วยตัว m ดังนั้นแสดงว่าเราจะได้ตัว m เท่ากับ50กิโลกรัม จากนั้นโจทย์เขาบอกอีกว่าเคลื่อนที่ไปบนพื้นลื่นจนมีความเร่ง3เมตรต่อวินาทีกำลังสองความเร่งนะครับแทนด้วยตัว a นะครับเราก็จะได้ a เท่ากับ3เมตรต่อวินาทียกกำลังสอง และถามว่าจะต้องออกแรงผลักกี่นิวตันก็คือ F เท่ากับเท่าไหร่ก็คือถามว่าแรงมีค่าเท่าไหร่นั่นเอง นะครับทีนี้ขั้นตอนต่อไปเราก็ดึงสมการมา จากสมการจสมนะครับข้อนี้มันในเรื่องของกฎของนิวตันเนี่ยเราจะมีสมการอยู่2สมการใช่ไหมครับก็คือซิกมา F เท่ากับ0แล้วก็ซิกมา F เท่ากับ ma ทีนี้กรณีที่ซิกมา F เท่ากับ0เนี่ยวัตถุจะหยุดนิ่งหรือเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่ ใช่ไหมครับแต่ถ้าเป็นกฎข้อที่2เนี่ยวัตถุจะเคลื่อนที่ด้วยความเร่งข้อนี้มันเป็น โจทย์ที่บอกว่าวัตถุเนี่ยเคลื่อนที่ด้วยความเร่งดังนั้นสมการที่เราจะใช้ในการคำนวณข้อนี้ก็คือกฎข้อที่2นะครับก็คือซิกมา F เท่ากับ ma ต่อไปแทนค่า นะครับแทนค่าลงมาหาซิกมา F เราก็ติดซิกมา F ไว้เหมือนเดิมนะครับซึ่งซิกมา F ในที่นี้คือมันมีอยู่ทั้งหมด1แรงดังนั้นซิกมา F เนี่ยมันก็คือ F นั่นเองก็คือแรงตัวเดียวนะครับเท่ากับ M คือ 50 A คือ 3 คูณกันออกมาก็จะได้150ดังนั้นแรงที่ใช้ผลักมวล50กิโลกรัมในที่นี้ให้เคลื่อนที่ด้วยความเร่ง3เมตรต่อวินาทีเนี่ยก็จะต้องออกแรงทั้งหมด150นิวตัน นะครับตอบข้อที่4ต่อไปข้อที่14ข้อที่14เขาบอกว่าต้องการผลักมวล15กิโลกรัมซึ่งอยู่นิ่งๆให้มีความเร็วปลาย4เมตรต่อวินาทีในเวลา2นาทีจะต้องใช้แรงผลักกี่นิวตัน นะครับผลักมวล15กรัมจากนิ่งให้เคลื่อนที่ลองวาดรูป นะครับลองวาดรูปให้อันนี้เป็น ลองเป็นพื้น สมมติว่าอันนี้เป็น วัตถุ นะครับ โดยเริ่มต้นเนี่ยวัตถุ หยุดนิ่งอยู่นะครับ จากนั้นให้เคลื่อนที่ออกไป นะครับ โดยใช้เวลา 2 วินาที นะครับ มวลอันนี้คือ วัตถุมีมวล 15 กิโลกรัม นะครับ ให้เคลื่อนที่มาถึงตำแหน่งนี้ นะครับเขาถามว่าจะต้องออกแรงผลัก F ออกแรงผลักเนี่ย นะครับ กี่นิวตัน ทีนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ วิเคราะห์โจทย์ก่อน จากโจทย์กำหนดอะไรให้เราบ้าง นะครับ มาดูที่โจทย์ ผลักมวล 15 กิโลกรัม แสดงว่าให้ m มาเท่ากับ 15 กิโลกรัม ซึ่งอยู่นิ่งๆให้มีความเร็วปลาย 4 เมตรต่อนาที นะครับ มีความเร็วปลายเข้ามาเกี่ยวข้อง ถ้าใครจำได้ความเร็วปลายในเรื่องสมการของการเคลื่อนที่แนวตรง ความเร็วปลายเราจะแทนด้วยตัว v ใช่ไหมครับ ดังนั้นแสดงว่าโจทย์เขาให้ v มาเท่ากับ 4 เมตรต่อวินาที ทีนี้เมื่อมีความเร็วปลายก็ต้องมีความเร็วต้น ซึ่งเขาบอกว่า ผลักมวล 15 กิโลกรัมซึ่งอยู่นิ่งๆ แสดงว่าความเร็วต้นเนี่ยจะต้อง หยุดนิ่ง นะครับ คือเริ่มวัตถุเริ่มเคลื่อนที่จากหยุดนิ่ง แสดงว่าความเร็วต้นเนี่ยมีค่าเท่ากับ0นะครับ เมตรต่อวินาที และก็ให้เวลามาก็คือ t เท่ากับ 2 วินาที ถามว่า F มีค่าเท่าไหร่ นะครับ ทีนี้เราก็ดึงสมการมาจากสมการ นะครับ วัตถุก็จะมีค่ามีการเคลื่อนที่ นะครับ ด้วยความเร่ง ดังนั้นสมการที่เราจะใช้ก็ยังเป็นกฎข้อที่ 2 ของนิวตันนะครับ ก็คือซิกมา F เท่ากับ ma นะครับ ทีนี้ถ้าเราพิจารณาเราจะพบว่าเราไม่รู้ว่าค่า a มันมีค่าเท่าไหร่ นะครับ เพราะว่าสมการเนี่ยมันจะใช้ m กับ a ใช่ไหม แต่เรารู้ว่ามวลมีค่าเท่าไหร่ แต่เรายังไม่รู้ว่าความเร่ง แต่สิ่งที่เรารู้คือ v u แล้วก็ t จากตัวแปร 3 ตัวนี้ถ้าใครเคยจำได้นะครับ ในเรื่องก่อนหน้านี้เราจะสามารถหาความเร่งได้จาก 3 ตัวแปรนี้ นะครับ โดยการหาความเร่งเราจะใช้สมการ หา a หรือความเร่งจาก a เท่ากับเดลต้า v ส่วนเดลต้า t เดลต้า v คืออะไรเดลต้า v ก็คือ v ลบ u นะครับ ส่วนด้วย t t คือ t 2ลบ t 1นะครับ t 1คือเวลาเริ่มต้น เวลาเริ่มต้นโดยปกติเราจะเริ่มนับที่0 นะครับดังนั้นถ้าเราแทนค่าลงไป v คือ 4 ลบ u คือ 0 ส่วนด้วย t 2 t 2คือเวลาสุดท้ายที่เราใช้ซึ่งเขาบอกว่าใช้เวลา 2 วินาทีนะครับดังนั้น t 2ก็จะมีค่าเท่ากับ 2 วินาทีลบด้วย t 1เวลาก็จะเริ่มจาก0นะครับดังนั้น4ลบ0ได้ 4 2ลบ0ได้ 2ดังนั้นก็จะเหลือ 4 หารด้วย 2 หารกันออกมาก็จะได้ 2นะครับดังนั้นความเร่งก็จะมีค่าเท่ากับ 2 เมตรต่อวินาทีกำลัง2พอได้ความเร่งออกมาปุ๊บเราก็เอามาแทนใส่ในสมการนี้ นะครับเราก็จะสามารถคำนวณหา F ออกมาได้ อ่ะลองแทนค่า ซิกมา F คือที่เราต้องการจะหานะครับติดไว้ซึ่งมันมีอยู่เขาไม่ได้บอกรายละเอียดของแรงใช่ไหมครับดังนั้นเราจะอนุมานให้มันปีว่ามันมีอยู่แรงเดียวดังนั้นซิกมา F ก็คือ F นะครับเท่ากับ m m คือ 15 a คือ 2 คูณกันได้ 30 ดังนั้นแรงที่ใช้ผลักมวล 15 กิโลกรัมในที่นี้ก็จะต้องใช้แรงทั้งหมด 30 นิวตัน นะครับตอบข้อที่ 5 นั่นเอง นะครับอันนี้ก็จะเป็นวิธีการใช้ กฎของนิวตันในการคำนวณค่าปริมาณต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของแรงและการเคลื่อนที่นะครับจริงๆถ้าเราจะพูดถึงในบทที่3เนี่ยเขาก็จะพูดถึงเนื้อหาประมาณว่า แรงเนี่ยมันมีผลต่อการเคลื่อนที่ นะครับก็คือถ้าเอาออกแรงมากน้อยเท่าไหร่เนี่ยมันก็จะส่งผลให้ ส่งผลต่อการเคลื่อนที่นั่นเองนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับการใช้กฎการเคลื่อนที่ จริงๆแล้วการคำนวณนะครับเราสามารถใช้กฎข้อที่2เป็นหลักก็ได้นะครับในกรณีถ้าวัตถุมันไม่มีการเคลื่อนที่ก็จะไปตรงกับกรณีที่1ใช่ไหมแต่ถ้าเราใช้กฎข้อที่2นะครับเราก็แทน a เท่ากับ0เราก็จะได้ซิกมา f เท่ากับ0ออกมาเหมือนเดิม นะครับ ต่อไปนะครับพูดถึงเรื่องของน้ำหนักในหัวข้อที่ 3.3.2 น้ำหนักนะครับคืออะไร น้ำหนักถ้าจะให้พูดสรุป concept ง่ายๆคือน้ำหนักเนี่ยคือแรงของโลกที่ดึงดูดวัตถุ นะครับน้ำหนักถือเป็นแรงชนิดหนึ่ง นะครับมีค่าเท่ากับมวล คูณด้วยความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วง นะครับจากนิยามเนี้ยนะครับเราจะได้สมการในการคำนวณหาค่าน้ำหนักออกมาก็คือ W เท่ากับ mg นะครับ W แทนด้วย นะครับตัวนี้นะ W จะแทนด้วยน้ำหนักนะครับ M แทนด้วยมวลและ G แทนด้วยค่าความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วง นะครับเราสามารถคำนวณหาน้ำหนักได้จากสมการนี้ซึ่งสมการนี้มาจากไหนก็จะมาจากกฎข้อที่2ของนิวตันก็คือมาจากซิกมา F เท่ากับ ma โดยที่ให้แรงนะครับเป็นน้ำหนัก และก็มวล ก็ยังเป็น m และ a คือความเร่งใช่ไหมครับแต่ในน้ำหนักเนี่ยมันคือแรงมันมีน้ำหนักเนี่ยมันคือแรงที่โลก ดึงดูดวัตถุ ใช่ไหมครับดังนั้นค่า a เนี่ยมันก็จะมีค่าเท่ากับความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วง ดังนั้นจากซิกมา x เท่ากับ ma ก็จะกลายมาเป็น W เท่ากับ mg นะครับ W คือน้ำหนักมีหน่วยเป็นนิวตันนะครับจำไว้ดีๆนะ W เป็นแรงนะครับมีหน่วยเป็นนิวตัน M คือมวลมีหน่วยเป็นกิโลกรัมและ G คือความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วงนะครับมีค่าคงที่ซึ่งค่าเนี่ยถ้ากรณีที่ความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วงอยู่ที่อยู่บนผิวโลกเนี่ยค่าของมันก็จะประมาณ 9.8 นะครับ ทิศทางของน้ำหนักก็จะมีทิศพุ่งเข้าสู่พื้นผิวของโลกเสมอ นะครับทีนี้มาลองคำนวณหาค่าน้ำหนักกันดู จากโจทย์ข้อ 15 เขาบอกว่าวัตถุมวล 5 กิโลกรัมเมื่อนำไปวางไว้ที่ขั้วโลกเหนือซึ่งมีค่าความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วง ของโลกเท่ากับ 9.83 เมตรต่อวินาทีกำลังสองวัตถุนี้จะมีน้ำหนักเท่าใด นะครับเหมือนเดิมลองวิเคราะห์โจทย์ นะครับจากโจทย์ให้มวลมา 5 กิโลกรัมก็แสดงว่าให้ m มาเท่ากับ 5 กิโลกรัม และก็ เขาบอกว่านำไปวางที่ขั้วโลกเหนือซึ่งมีค่าความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วงเท่ากับ 9.8 ความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วงคือค่า g นะครับเท่ากับ 9.83 เมตรต่อวินาทียกกำลังสองถามว่าวัตถุจะมีน้ำหนักเท่าใดคือ W มีค่าเท่าไหร่ ทีนี้ดึงสมการมาสมการมีอยู่สมการเดียวนะครับคือ W เท่ากับ mg นะครับแทนค่าลงไป W คือน้ำหนักที่เราต้องการจะหานะครับเราก็ติดไว้เท่ากับ m คือ 5 นะครับ g คือ 9.83 นะครับคูณกันก็จะได้ 49.15 นะครับหน่วยเป็นนิวตัน นะครับดังนั้นคำตอบก็คือข้อที่ 5 นั่นเอง นะครับข้อนี้ถ้าเราสังเกตดูดีๆเราจะพบว่ามันจะมีช้อย 49.15 เนี่ยอยู่ 2 ช้อยนะครับซึ่งมันจะต่างกันตรงที่หน่วยข้างหลังก็คือกิโลกรัมกับนิวตัน นะครับน้ำหนักมีหน่วยเป็นนิวตันนะครับจำไว้ดีๆ ต่อไปข้อที่16เขาบอกว่ามวล1กิโลกรัมถูกย้ายจากปารีสมาไว้ที่กรุงเทพน้ำหนักของมวลที่ กรุงเทพแตกต่างจากที่ปารีสเท่าใดถ้ากำหนดให้ค่า G ก็คือค่าความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วงที่ปารีสกับกรุงเทพเนี่ย มีค่าเป็น 9.81 และก็ 9.73 เมตรต่อวินาทีตามลำดับ นะครับวิธีการคือเขาถามว่า จบไม่ใช่วิธีการข้อที่16เนี่ยเขาบอกว่าให้มวลมา1ก้อนแล้วก็บอกว่ามวล2ก้อนเนี่ย ที่อยู่ในสถานที่ที่ต่างกันที่มีความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วงต่างกันเนี่ยอยากทราบว่าน้ำหนักของมวลเนี่ยจะแตกต่างกันเท่าไหร่นะครับวิธีการก็คือหาความเร่ง หาน้ำหนักของ วัตถุตัวนี้ที่กรุงเทพแล้วก็ที่ปารีสแล้วก็นำมาลบกันเราก็จะได้ค่าที่มันต่างกันนะครับวิธีการก็หาทั้งสองฝั่ง นะครับก็คือหา น้ำหนักตอนที่อยู่ปารีสก่อนแล้วก็ค่อยหาน้ำหนักของกรุงเทพนะครับ จากสมการ W เท่ากับ mg นะครับโจทย์กำหนดให้ m เท่ากับ1กิโลกรัม ให้ค่า g มา2ค่าอันนี้เป็น g1 อันนี้เป็น g2 นะครับทีนี้ลองแทนค่าลงไป W ที่ปารีสนะครับ m ก็คือใช้เป็น1กิโลกรัมเพราะเป็นวัตถุอันเดียวกันนะครับ G ที่ปารีสมีค่าเท่ากับ 9.81 นะครับ1คูณ 9.81 ได้ 9.81 หน่วยเป็นนิวตัน ทีนี้มาหาของกรุงเทพหาของกรุงเทพก็ W เท่ากับ mg เหมือนกันซึ่งที่ปารีสมันเป็น G1 ใช่ไหมครับเพราะว่าเรากำหนดให้เนี่ยเป็น G1 ให้กรุงเทพเป็น G2 ดังนั้นสมการครูก็จะกลายเป็น W เท่ากับ G2 ตัวนี้ แทนค่าลงไปนะครับ M ก็ยังมีค่าเท่ากับ1กิโลกรัมเหมือนเดิม นะครับ G ของกรุงเทพมีค่าเท่ากับ 9.78 1คูณ 9.78 ได้ 9.78 ดังนั้นนะครับก็จะได้ค่าน้ำหนักก็คือ 9.78 นิวตัน ทีนี้เราก็เอา W ของปารีส ลบด้วย W ของกรุงเทพ จะได้เท่ากับ 9.81 ลบ 9.78 ลบกันออกมาได้ 0.03 นะครับหน่วยเป็นนิวตันดังนั้นข้อนี้ก็คือ น้ำหนักของมวล1กิโลกรัมเนี่ยตอนที่อยู่ปารีส กับกรุงเทพเนี่ยจะอยู่มีค่า ต่างกันอยู่ 0.03 นิวตันนะครับตอบข้อที่ 4 เหมือนเดิมนะครับดูที่หน่วยดีๆนะข้อนี้มันก็จะมีกิโลกรัมกับนิวตันนะครับน้ำหนักใช้หน่วยเป็นนิวตัน ต่อไปข้อสุดท้ายข้อที่ 17นะครับข้อ17เขาบอกว่าจากข้อเมื่อกี้ ขนาดของมวลที่กรุงเทพแตกต่างจากที่กรุงปารีสเท่าใดเมื่อกี้ถามหาน้ำหนักใช่ไหมครับข้อนี้ถามหามวล ดังนั้นข้อนี้ถ้าใครจำเรื่องมวลได้นะครับก็จะสามารถตอบได้เลยว่ามันต่างกันเท่าไหร่นะครับคำตอบคือ ข้อที่1นะครับ0กิโลกรัม0กิโลกรัมที่นี้คืออะไรก็คือน้ำหนักก็คือมวลเนี่ยไม่ต่าง เพราะว่าเหมือนที่ครูบอกใช่ไหมครับมวลเนี่ยคือปริมาณความหนาแน่นของเนื้อสาร ของวัตถุ นะครับมันจะมีค่าคงที่ไม่ว่ามันจะอยู่ที่ไหนก็ตามนะครับค่ามวลของมันเนี่ยมันก็จะมีค่าเท่าเดิม นะครับยกเว้นมันจะเสียสภาพเนื้อสารออกไป นะครับในกรณีนี้มวลที่กรุงเทพ กับมวลที่ปารีสเนี่ยก็ยังจะมีค่าเท่ากับ 1 กิโลกรัมเหมือนเดิม นั่นแสดงว่ามวลไม่แตกต่างกัน นะครับทีนี้ถ้าเราดูดีๆมันก็จะมีช้อยให้เราเลือกใช่ไหมครับถ้าเลือก0มันก็จะมีกิโลกรัมกับนิวตันมวลนะครับใช้หน่วยเป็นกิโลกรัมดังนั้นคำตอบก็คือข้อที่1นั่นเอง นะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับก็ไว้คลิปหน้าก็จะมาพูดถึงในเรื่องการประยุกต์ใช้กฎการเคลื่อนที่ของนิวตันในการคำนวณหาค่าปริมาณต่างๆที่มันดูซับซ้อนกว่าก่อน ตอนข้อที่ 14-15 ที่เราทำมานะครับก็หากนักเรียนคนใดมีใครสงสัยในประเด็น ไหนก็สามารถที่ยังจะสอบถามได้เหมือนเดิมนะครับ โอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็คงเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ